มาแล้วครับขบวน 556 นะครับ ได้ QSY 5237 นะครับทำขบวนกลับนะครับ ออกขอนแก่น1 ทุ่มนะครับ มาถึงบ้านแฮด1 ทุ่ม 24 นาทีนะครับกำลังจะผ่านบ้านแฮดแล้วนะครับ ขอนแก่นบ้านแฮดนี่24 25 นาทีนะครับ ประมาณนั้น แวะรับสินค้าที่นนพยอมนะครับ วันนี้ก็มีขบวน 559 ตอง 5 ก็ออกมาหมดแล้วนะครับ น่าจะดึกนะครับ ถ้าออกมาเวลานี้ ถึงดึกแน่นอน แต่ตอนนี้นี่ขบวน 557 รถทุเรียนเงียบเลยนะครับ ไม่วิ่งหลายวันแล้วนะครับรู้สึกว่าจะเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ไม่วิ่ง ขบวน 557 ผ่านบ้านแฮดไปแล้วนะครับโอ้วิ่งฉิวเลยนะครับ